สวัสดีนะครับทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว youtube.com รายการดูดวงชะตาโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์คำพยากรณ์ดูดวงชะตาต่างๆเป็นแบบโดยรวมเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปตามหลักธรรมะทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคลก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งท่านจะรับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆท่านใดสนใจดูดวงชะตาบุคคลดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ดูเบอร์โทรศัพท์ดูบ้านเลขที่ สวัสดีนะครับนะ ยินดีต้อนรับนะครับดูดวงชะตารายวันประจำในวันพุธ ที่ 15 กรกฎาคม 2563 แรม 11 ค่ำเดือน 8 ปีชวด นะวันนี้นะครับดวงชะตาเนี่ยห้ามทำการมงคลใดๆจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ นะห้ามทำการมงคลในวันนี้เพราะว่าเป็นวันอุบาทไม่ดี นะครับแต่ถ้าใครสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับนะแหม นะหลายวันนี้ก็ผ่านมานะนี่ครึ่งปีนะกรกฎาแล้ว <laughs> เวลามันช่างเดินเร็วเหลือเกิน นะครับ นะข่าวก็ดังเหลือเกินนะ มีคนก็ถามอาจารย์เหมือนกันนะใครฆ่าน้องชมพู่ใครฆ่าน้องชมพู่นะ แหมอาจารย์ก็ไม่ได้มี ข้อมูลวันเดือนปีเวลาเกิดนะ ถ้าใครมีก็ส่งมาหน่อยแล้วกันนะจะได้มีเวลาจะได้ดูให้ นะครับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวรอให้ว่างสักนิดนึง นะเดี๋ยวจะ ดู นะใช้ศาสตร์โหราศาสตร์ในการถ่าย นะครับเป๊ะๆ <laughs> เป็นความเชื่อนะ ศาสตร์ทุกศาสตร์ในการพยากรณ์ไม่ว่าจะเป็นพยากรณ์อะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมาเป็นความเชื่อ นะครับเชื่ออย่างไรก็อย่างนั้นตามจากหลักสถิติ นะครับโอเคนะในดวงชะตาสำหรับผู้ที่ ฝันในแรม 11 ค่ำความฝันในแรม 11 ค่ำเนี่ยให้เตือน ให้คุณระมัดระวังตัวของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครฝันอะไรก็แล้วแต่ให้คุณเป็นระมัดระวังไว้ด้วยนะ ในดวงชะตาของแต่ละคนนะครับ สำหรับ นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพุธ นะมีสุขมากนะครับ สระหัวใหม่ในวัน พุธจะเป็นความ ตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาท ตัดเล็บ วันพุธเจริญสวัสดี ทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดี นะครับแต่ในดวงชะตา ต่อมามาถึงเสี่ยง CMC ประจำวันกันก่อน CMC ประจำในวันนี้ได้ใบที่ G จิบ G นะเจ๊กโง่ซาสีนะโง่จิกป่วยเก้าจับ <laughs> อันน่าทูเซตเน็ตคอจัดวิโอปิดือเอายืด นะท่องได้แค่นี้นะ ทำไมถึงท่องได้แต่ก่อนเคยเรียนเทควันโดนะคนที่เรียนเทควันโดนี่เขาต้องรู้นะ เขานับนะฮานาทูเซตเน็ต <laughs> นานแล้วนะ จำไม่ได้นะ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้นะครับ คือดวงคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาอุปสรรคที่ทยอยเข้ามาไม่ขาดสายแต่คุณก็ยังที่จะมีแสงสว่างอยู่ข้างหน้า นะขอให้คุณเนี่ยนะครับคือตั้งจิตใจให้มั่นคง นะอย่าท้อแท้นะครับโอกาสแห่งความสำเร็จก็รอคอยคุณอยู่ข้างหน้าสิ่งที่ท่านคาดหวังถ้าคุณจัดการกับปัญหาต่างๆได้จะประสบผลความสำเร็จในด้านความรักคุณจะพบเจอกับปัญหาต่างๆที่เข้ามานะครับแต่ท่านก็สามารถผ่านพ้นไปได้ ในเรื่องความรักของคุณ ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้สามารถ ผ่านพ้นกับปัญหาต่างๆไปได้การค้าขายของท่านก็จะรับผลตอบแทนที่ดี นะครับ แล้วก็การงานในช่วงนี้นะจะหางานทำค่อนข้างยาก นะครับให้ท่านพยายามต่อไปคะแนนสอบของท่านก็ถือว่าอยู่ค่อนข้างที่จะดี นะครับในดวงชะตา นะอย่าลืมนะครับถ้าท่านใดสนใจบูชาดวงนะโมพุทธายะ นะครับอันเป็นสีสิริเดชมงคล ในดวงชะตานะครับแต่นั่นเป็นศาสตร์ นะมีทั้งพุทธศาสตร์ นะไสยศาสตร์และโหราศาสตร์รวมกันไปอยู่ในบทสวด นะครับก้าวหน้า ก้าวสีสิริเดชมงคล นะครับแล้วก็ในช่วงนี้จะแถมใบพยากรณ์หลงนะ พอดีก็แถมให้ไปนะเห็นไหมใบเหลืออยู่แค่นี้ <laughs> ใบใหญ่ไปเกือบหมดแล้ว นะ มีข้าราชการนะเขาก็สนใจนะชอบใบใหญ่ๆนะผู้ชายส่วนมากอะใหญ่เท่านั้นจะเหลือเล็กๆ <laughs> โอเค นะครับก็ติดต่อมาได้นะในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับมีจำนวนจำกัดนะใบก็มีเท่าที่เห็น นะครับเดี๋ยวก็จะทยอยส่งให้ นะ โอเคนะครับมาถึงดูดวงชะตาตาม เอา ตามวันเกิดกันก่อนเลย นะครับโดยชะตาตามในวันเกิดในวันนี้ นะผู้ที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดเลย นะครับในดวงชะตาเนี่ยก็คือคนที่เกิดในวัน อะไรครับ วัน letter two letter T letter finger เนี่ยวันอังคาร คุณเกิดวันอังคารชาวราศีเมษกับ พิจิกเนี่ยในดวงชะตาของคุณเพราะเป็นกาลีประจำวัน นะครับผู้ชายที่เป็นคนผิวสองสีรูปร่างท้วมเนี่ยนะพูดจาไม่ค่อยเพราะ นะครับหรือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย ก็จะสร้างปัญหาความเดือดร้อนหรือความเสียหายกับคุณ นะครับ ในดวงชะตาก็ต้องระมัดระวังความใจร้อนหรือการที่จะไปละเมิดสิทธิ นะครับกับคนอื่นให้คุณระมัดระวังคำพูดด้วย ไม่ดีนะคนเกิดในวันอังคารจะมีปัญหา นะครับ ต่อมาคนที่ดีที่สุดในวันนี้ก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน นะครับชาวราศีกุมนะดาวพระราหูเป็นสีประจำวัน นะครับคุณจะมีโชคลาภหรือได้รับผลประโยชน์จากอบายมุข นะครับราหูก็เกี่ยวข้องกับความมัวเมาต่างๆนะผับเทคบอลบาร์ นู่นนี่นั่นนะครับคุณจะได้รับสิ่งที่ดี นะครับเจ้ามือหวยอย่างเงี้ยนะตรงๆนะครับความศรัทธาความเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะก็จะนำผลประโยชน์มาให้กับคุณที่ดีวันนี้ถือว่าดีมาก นะครับโดยเฉพาะช่วงหลัง 18 นาฬิกาไปแล้วเนี่ยโอ้โห ดีในดวงชะตาของคุณนะอย่าลืมสวดมนต์ไว้ด้วยนะครับเป็นมงคล ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ นะครับโดยชะตาคุณเนี่ยนะชาวราศีสิงห์ด้วยวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆซึ่งมีเข้ามาอย่างรวดเร็วจนแทบทั้งตัวไม่ทัน นะครับปัญหาอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นเรื่องนี้เรื่องงานการเงิน นะครับ ชีวิตส่วนตัวอะไรของคุณก็ได้หมดนะในดวงชะตาคุณต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ชาวราศีกรกฎ นะครับดวงชะตาคุณเนี่ยผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีลักษณะ คล้ายกันนะครับเป็นคนที่เรียบร้อยให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณในทุกๆด้าน นะลักษณะ นะครับก็จะเป็นคนที่ผอมบางนะใบหน้ารูปไข่ ผิวสองสีนะครับขาวหรือขาวเหลืองก็ได้ นะเขียวเนี่ยอีกอย่างนะไม่เกี่ยวเขียวมันเน่าแล้วเหม็นนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับชาวราศีกันชาวลัคนาราศีเมถุน เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อพูดคุยกับสังคมคนรอบข้างมากขึ้น จะมีเกณฑ์การทำสัญญาเอกสารต่างๆด้วยนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพระพฤหัสบดีชาวราศีธนูชาวลัคนาราศีมีนนะครับ สังคมคนรอบข้างเนี่ยจะให้ความศรัทธา หรือเชื่อถือนะครับในความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาส่งผลให้คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงตำแหน่งเกียรติยศที่ดีขึ้นมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนยำเกรงสามารถทำในสิ่งนั้นได้ นะครับในดวงชะตาของคุณนะมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายด้วยนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ ชาวราศีพฤษภและตุล นะครับดวงชะตาคุณวันนี้คุณจะมีรายได้เข้ามามากขึ้น ในวันนี้นะ แม้การเงินบางส่วนนะครับที่มันยังไม่ได้ตกถึงมือของคุณเนี่ยอาจจะเป็นเครดิตเช็ค สั่งจ่ายล่วงหน้าอะไรก็แล้วแต่แต่ยังไงคุณก็จะได้เงินแน่นอน นะครับไม่ช้าก็เร็วก็แล้วแต่ นะครับการแต่งตัวของคุณก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ชาวราศีมังกร นะครับให้คุณระมัดระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บเก่าๆนะครับที่เคยหายไปแล้วเนี่ยจะกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือโรคเก่าจะกำเริบให้คุณระมัดระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับโรคกระดูก ปวดตามข้อลำไส้ภูมิแพ้นะครับหรือ ดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การย้ายหลักฐานถิ่นฐาน ต่างๆไปต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างจังหวัด อะไรก็แล้วแต่นะในดวงชะตาของคุณนะครับ ดวงชะตาในวันนี้สี ที่ควรเว้นให้เว้นสีชมพูสีชมพูนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมี สีดำนะครับสีดำสีทองสำริด ได้สีโกโก้ได้แล้วก็สีขาวครีมสีเหลืองได้นะ ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวัน ออกนะครับเป็นทิศที่เป็นมงคลประจำในวันนี้นะ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยนะครับ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้ นะ วันนี้ดาวพระจันทร์ก็จะทับกับดาวมฤตยูเวลา 02:54 น.นะครับมักพบกับคนแปลกหน้านะหรือญาติมิตรที่จากกันไปนานแล้ว นะครับจะมาสู่หาติดต่อได้พบนะครับหรือได้พูดคุยกับคนแปลกๆนะ ที่บอกว่าห้ามคุยกับคนแปลกหน้านะแต่คุยกับคนหน้าแปลกไม่เป็นไร ถือว่าดีนะใน ดวงชะตา และดาวจันทร์ย้าย นะครับ 1:22 น.เข้าสู่ราศีพฤษภนะครับเล็งชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสาร ต่างๆมีลาภปากนะครับจะมีอำนาจวาสนาที่ดี นะครับในดวงชะตาเนี่ยนะจะมีความเจริญรุ่งเรืองมีเสน่ห์ในตัวเอง นะครับในดวงชะตาก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับแล้วก็จะดีในด้านการงานในช่วงนี้ไป2วันครึ่งในดวงชะตาของคุณต่อมาแล้วก็ต่อไปใช้ไรชมยงจริงนะน้องนางเชิญเอ้ย นะ มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ย มือถือของอาจารย์ต้องชาร์จแบตไปนะเอียงนะสายมันสั้น นะในดวงชะตาคุณเนี่ยดาวกัมมะอยู่สู่พระ วันนี้การงานคุณจะมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น นะครับการเงินได้เงินเต็มที่เลย ความรักก็มีความสุขดี นะครับในดวงชะตาของคุณแต่ในวันนี้คุณก็จะเป็นคนที่รักสวยรักงามนะ นะรักสวยรักงามชอบฟังเพลง ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ราศีพฤษภเงินเข้าวันนี้คุณเงินเข้านะอย่าลืม นะครับส่วนในด้าน ความรักของคุณเนี่ยนะครับในดวงเนี่ยดาวอังคารอยู่ราพะ นะครับคนรักคู่ครองก็จะนำโชคลาภมาให้แต่ในวันนี้ไม่ดีมีเรื่องเสียเงินมีปัญหามีเรื่องทะเลาะกัน ในวันนี้นะครับในดวงชะตาของคุณ ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะ ต่อมาชาวราศีเมถุน ราศีเมถุนวันนี้คุณจะมีในด้านโชคลาภนะ คุณจะเด่นในด้านโชคลาภ นะครับและคุณก็จะเหน็ดเหนื่อยในดวงชะตาของคุณในการติดต่อเจรจาสื่อสารในด้านการงานต่างๆนะครับแต่การเงินของคุณเนี่ยก็มีรายจ่ายในวันนี้นะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับก็ระมัดระวังไว้ด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ราศีกรกฎนะดาวการงานก็อยู่ในภพสู่พระ วันนี้ระมัดระวังการงานมีเรื่องเสียหายนะครับมีคนใส่ร้ายใส่ความคุณเครดิตก็ไม่ค่อยดี นะวันนี้ก็ไม่ค่อยเต็มที่ นะครับส่วนในด้านการเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่าย นะครับความรักก็ยังไม่ค่อยดีนะระมัดระวังคนรักเจ็บป่วยไม่สบาย นะครับต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ ลืมไหมเนี่ยหลายคน คือตอนช่วงท้ายคลิปอาจารย์จะมีให้เลือก นะเดี๋ยวคลิปต่อไปพูดตอนต้นๆ จะมีให้เลือก ดวงชะตา นะครับไพ่ไปอยู่ด้านหลังนะท้ายคลิป นะครับนะ3ใบให้คุณเลือกเอาว่าดวงชะตาคุณในแต่ละวันจะเป็นอย่างไรบ้าง นะ ชาวราศีสิงห์นะครับดาวประจำตัวคุณก็ยังอยู่ในภพราภะ นะจะมีโชคลาภและความสำเร็จวันนี้การงานมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดี ในดวงชะตาของคุณ นะครับมีโอกาสได้เงินเยอะด้วยนะดีด้วยนะครับในดวงชะตาคุณนะ ต่อมาชาวราศีกัน กัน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  นะกันกันกัน <laughs> ดาวพุธอยู่ภพกัมมะนะครับวันนี้คุณติดต่อเจรจาในเรื่องงานก็ประสบผลความสำเร็จดี นะครับไม่ได้มีปัญหาใดๆ ในด้านการเงินเนี่ยดาวศุกร์วันนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เงินเยอะ มีความมั่นคงที่ดี นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหากับคนรักคู่ครองได้ นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลนะครับตนุคุณก็ยังเป็นมรณะแต่วันนี้คุณจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษ นะครับรายรับของคุณเนี่ย มันก็จ่ายมากกันนะวันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง นะครับความรักก็ยังดีไม่เต็มที่นะจะมีปัญหาอุปสรรคแต่ในด้านการงานถ้าใครติดต่อกับงานต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศทางไกล ต่างประเทศต่างจังหวัด ติดต่อ นอกโลกดีในดวงชะตาคุณมีความมั่นคงไง นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลพิจิก ชาวราศีพิจิกนะครับ ดวงชะตาคุณในวันนี้การงานก็มีอุปสรรคไม่ค่อยดี มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง นะแต่ในเรื่องเครดิตของคุณก็ดีนะครับในดวงชะตาการเงิน นะดาวพฤหัสบดีก็ยังอยู่ในภพสาช้า ทำธุรกรรมก็ผ่านในวันนี้นะ ต่อมาชาวราศีธนู ราศีธนูวันนี้ สุขภาพร่างกายคุณก็จะเริ่มดีขึ้น ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย นะครับแต่มีปัญหาอย่างเดียวคือจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ วันนี้มีรายจ่ายเยอะเหมือนกันนะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในดวงชะตาคุณมีรายจ่ายมากนะ ต่อมาชาวราศี มังกร มังกรในดาวประจำตัวคุณอยู่ภพวินาศ นะครับคุณระมัดระวังจะเจ็บป่วยไม่สบายมีปัญหาอุปสรรค นะครับแล้วก็ในด้านการเงินเนี่ยก็ยังมีรายจ่ายต่อเนื่อง นะครับส่วนในด้านความรักเนี่ยดาวจันทร์อยู่ภพปุตตะคนรักคู่ครองมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่ง ให้ร่างกายตัวเองดูดีและทันสมัยขึ้นก็ถือว่าดี นะครับ ต่อมาชาวราศี กุม กุมเนี่ยกัมมะกระดุมพระได้เงินจากงานวันนี้ระวังมีปัญหาในเรื่องการงาน2มีเรื่องเสียเงิน นะครับในดวงชะตาส่วนในด้านความรักอาทิตย์อยู่ภพปุตตะคนรักคู่ครองเป็นคนที่ขยันในการทำมาหากินนะ ต่อมาชาวราศี มีน ราศีมีนเนี่ยนะครับ <laughs> ว่า ไม่ดีนะ ระวังนะครับเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะอย่างน้อยๆมีดบาดกระดาษบาด ในวันนี้คุณต้องระมัดระวังตัวคุณเองให้ดีอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกต่างๆนะครับระมัดระวังไว้นิดนึง ส่วนการเงินก็มีเรื่องเสียเงิน ไม่ค่อยดีนะแต่การงานดี นะครับความรักก็ถือว่าเป็นปกติ นะวันนี้เงินต้องระวังให้มากนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วเดี๋ยวจะมาดูนะครับนะเสี่ยงทายไพ่ ให้คุณเลือกนะครับดวงชะตาของคุณว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง สาธุ นะ ใบแรกชึบ ใบที่2 ชึบใบที่3ให้เวลานะครับ10 วิทำสมาธิ นะครับเริ่ม ครบแล้วนะครับคนที่เลือกไพ่ใบที่1ของคุณได้ทัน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 ฝาบ8ไม้เท้า นะครับ ก็ถือว่าดีนะการงานคุณจะมีเกณฑ์การเจริญเติบโตก้าวหน้าที่ดีในหน้าที่การงานนะครับมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเงินนะครับก็ถือว่าลูกค้าในจ่ายเงินดีนะ ไม่ได้ติดขัดใดๆนะครับมีเงินให้ใช้จ่าย ส่วนในด้านความรักคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม นะครับมันก็ส่งผลให้คุณเนี่ยจะมีโอกาสในด้านความรักที่ดีนะ ในดวงชะตาของคุณนะครับต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่2ของคุณได้ฟ้า10 ดาบโอ้โห วันนี้ <laughs> การงานคุณไม่ค่อยดีระวังจะตกงานสูง นะครับจะมีปัญหาในเรื่องการงานแต่ถ้าใครทำงานเกี่ยวข้องกับ อุตสาหกรรมนะครับเกี่ยวข้องกับเหล็กพวกนี้ไม่มีปัญหาใดๆ นะส่วนในด้านการเงินติดขัดครับ การเงินติดขัดให้ระมัดระวังช็อตนะ ช็อตเงินไม่ใช่ไฟดูดไฟช็อตไม่ใช่นะเงินคุณจะช็อตนะครับส่วนในด้านความรักมันก็เละเลย <laughs> แตกสลายไปแล้ว นะครับคือมีผิดหวังในด้านความรักมีเกณฑ์การหย่าร้างนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่3ฟ้าของคุณได้ราชินีถือไม้เท้านะครับ โดยชะตาคุณเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในด้านการงาน นะครับการงานคุณเนี่ยจะเข้าที่เข้าทางด้วยตัวของมันเองถ้าคุณมีปัญหานะครับแต่ถ้าใครกำลังหางานทำอยู่นะคุณก็มีโอกาสที่จะได้งานทำนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยจะมีเรื่องเสียเงิน นะครับมีรายจ่ายอย่างที่ไม่คาดคิดแต่คุณก็จะยอมที่จะจ่ายไปเพื่อตัดปัญหา นะครับมันก็คือการใช้เงินแก้ไขปัญหาเป็นใหญ่ ประมาณนี้นะครับในดวงชะตาคุณ ส่วนในด้านความรักคนโสดมีโอกาสได้พบคนรักอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ด้วยเช่นกัน นะครับคนที่มีครอบครัวแล้วก็ถือว่าดี นะไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับโอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวม ทั้ง12ราศีนะท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับหรือสนใจที่จะบูชาดวงนะโมพุทธายะ นะครับก็จะแถมใบพญากาหลงไปให้ นะครับแล้วถ้าใบมันเล็กหน่อยอาจารย์อาจจะแถมไป2ใบ นะครับถ้าใบใหญ่ก็แถมใบเดียว อันนี้มันก็แล้วแต่นะก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ